เช้าอีกแล้ว ผมยะหยาครับ ผมต้องตื่นมาช่วยแม่ผ่าฟืน ช่วยแม่ทำกับข้าว ง่วงก็ง่วง เบื่อก็เบื่อ อุ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้ว จะลาดแล้ว จะลาดแล้ว ห้องส้วมของผมเองครับ ใหญ่มาก แต่เสียดายไม่มีน้ำ แต่ไม่เป็นไร สบายมาก
ยายา ยายาลูกกินข้าว
แม่เรียกกินข้าวแล้ว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ แม่ผมใจดีจัง ทำกับข้าวอร่อยให้กินทุกวันเลย ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว ไปครับ ตามผมมาเลยครับ
ยายา ยายาแม่สั่งรับใช้อีกแล้ว
ผมเดินไปโรงเรียนทุกวัน แต่วันเนี้ยมีเพื่อนร่วมทางเดินไปกับผมด้วย ถึงแล้วครับ โรงเรียนของผม แต่วันนี้จะเล่นอะไรดีนะ นี่แก๊งของพวกผมเองครับ พวกผมเนี่ย อนาคตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเลยนะครับ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เติมพลังก่อนแล้วค่อยเล่นใหม่ละกัน หุยขนมตกนี่นา เดี๋ยวโลกคงมองไม่เห็นหรอก กินต่อเลยดีกว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เช้านี้เรียนสังคมกับครูนิด ผมชอบมาก ผมจะตั้งใจเรียน แต่ผมง่วงง่วง วิชาพละก็สนุกสนุก เตะบอลแป๊บเดียวก็หมดแรงซะแล้ว ผมน่ะเหนื่อยเหนื่อย วิชาวิทยาศาสตร์ได้เรียนกับครูแอน ครูที่ใจดีที่สุดของผมเลย
เด็กชายวีรพัฒน์ วีรพัฒน์
เราอินแน่เหรอเรา อ้าว วันนี้มีตรวจสุขภาพประจำปีนี่นา ผมมั่นใจว่าน้ำหนักส่วนสูงของผมจะต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆ ฮ่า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 
วีรพัฒน์ครูว่าเธอตัวเล็กเกินไปนะน้ำหนักไม่ขึ้นเลย วันนี้เดี๋ยวครูพาไปหาคุณหมอที่อนามัยดีไหมคะ
ครับ ถึงอนามัยแล้วครับ ผมไม่อยากหาหมอเลย เฮ้ย จะโดนฉีดยาไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะป้าตู่
สวัสดีค่ะครูแอน วันนี้มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือเปล่าคะ
ครูเห็นว่าวีรพัฒน์อะค่ะ ตัวเล็กกว่าเพื่อน และน้ำหนักก็ไม่ขึ้นเลย ไม่ทราบว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เอ๊ะเดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ
น้ำหนัก 25 ค่ะ ขยับมาข้างหน้า ส่วนสูง 130 ค่ะ
นั่งเลยลูก เอ๊ะดูจากน้ำหนักส่วนสูงนี่ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะครูแอน ตัวเล็กๆแกนๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นพยาธิหรือเปล่านะคะ อุ้ยพอดีเลยค่ะครูแอนคะ ตอนนี้ค่ะคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนนะคะ มาตรวจพยาธิที่อนามัยอะค่ะ เอางี้ดีกว่านะคะพรุ่งนี้ วีรพัฒน์นะคะ เอา ขี้มาส่งหมอนะคะ ตอนเช้าๆเลยนะลูก อย่าลืมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมเอาขี้มาส่งคุณหมอที่อนามัย แต่โชคดีจัง ไม่มีใครเห็น ผมไปก่อนนะครับ
ป้าตู่คะสรุปแล้ววีรพัฒน์เป็นอะไรคะ
ครูแอน วีรพัฒน์เป็นโรคพยาธินะคะ
เฮ้ยโรคพยาธิคืออะไรครับ
ไม่ต้องตกใจลูกโรคพยาธิอะรักษาได้ มาฟังลุงหมอดอนเล่าให้ฟังนะคะ
ได้ครับป้าตู ตามลุงหมอมาเลยครับเด็กๆ เจ้าพยาธิจอมวายร้ายมีอยู่3ตัว เจ้าไส้เดือนตัวใหญ่ เจ้าแส้ม้าตัวแสบ และเจ้าปากขอตัวร้าย มันจะติดเด็กๆ ถ้าดื่มน้ำและกินอาหารที่ไม่สะอาด ใช้มือสกปรกหยิบอาหารเข้าปาก หรือไม่สวมรองเท้าตอนเดินออกจากบ้าน เจ้าพยาธิวายร้ายเนี่ยจะแอบอยู่ในลำไส้ของเด็กๆ คอยแย่งอาหารทำให้เด็กๆร่างกายไม่แข็งแรง อ่อนเพลีย ตัวเตี้ย และเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง เด็กๆอย่าตกใจไปล่ะ ลุงหมอตรวจและรักษาได้นะครับ แค่เด็กๆเก็บอึมาตรวจหาพยาธิ ถ้าคนไหนมีพยาธิลุงหมอก็จะให้กินยา แค่นี้ก็หายแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งดีใจไปนะ ถ้าไม่อยากมีพยาธิไม่อยากกินยาขมๆอีก เด็กๆต้องกินอาหารและดื่มน้ำที่สะอาด ต้องอึในส้วม อย่าลืมล้างมือก่อนกินและหลังเข้าส้วมด้วยล่ะ ต้องสวมรองเท้าก่อนออกจากบ้านทุกครั้งด้วยนะ ยะหยา มีพยาธินี่นะ งั้นลุงหมอฝากยาถ่ายพยาธิกับป้าตูไปให้ยะหยานะครับ
วีรพัฒน์อย่าลืมทำตามที่ลุงหมอบอกนะคะ
ครับ
วันนี้ลุงหมอฝากยาถ่ายพยาธิมาให้ด้วยนะคะ กินเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
แม่วันนี้ป้าเที่ยวนามัยให้กินยาถ่ายพยาธิด้วย
ยาดีแล้วลูก เดี๋ยวก็นอนได้แล้ว
อุ้ยปวดท้องจะทันไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อย
คุณแม่ช่วยด้วย แม่ตัวนี้ตัวอะไร
ตัวพยา
อ๋อนึกออกแล้วเมื่อวานป้าตุให้กิน ยาถ่ายพยาธิถ้าไม่อยากเป็นพยาธิเราต้องล้างมือก่อนกินกินอาหารและดื่มน้ำที่สะอาดขี้ในส้วมและใส่รองเท้าทุกครั้งก่อนออกจากบ้านอ๋อรู้แล้วทำยังไงถึงไม่มีพยาธิ <laughs>
ผมเจ้าหยาคนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อเหลานั่นเองไม่เป็นพยาแล้วครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีเพื่อนร่วมทางเดินไปกับผมเลยอุ้ยเหยียบอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรผมใส่รองเท้าครับ ก่อนกินข้าวผมก็ไม่ลืมที่จะล้างมือให้สะอาด กินร้อนใช้ช้อนด้วยนะครับ วิชาสังคมคุณนิดก็ชม วิชาพละผมก็สุดยอด วิชาวิทยาศาสตร์ผมก็เก่งเก่ง และนี่แหละครับเรื่องราวของผม ตลอด1 ปีที่ผ่านมา ผมยะหยาคนเดิมไม่เป็นพยาธิแล้วครับวันนี้ผมจบชั้นป.5 แล้ว คุณนิดถ่ายรูปผมหล่อๆเลยนะครับ